สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ อ้าวเข้าไปอันนั้นบ่นะ
นะ
กินหญ้าหญ้าลายเนาะโอ้ขุนทอง ขุนทองคุ้มฝูงเลยขุนทอง อืม คุ้มฝูงเลย เอาไปสวนใด
วันม่อนเก่า
สวน สวนวันเก่าเดี๋ยวจะตามไปวันนี้ วันนี้จะตามส่งควายแล้ววันนี้ <laughs>
นาวคอนเท้าอันนาวคอนหนึ่ง
แปลนแล้วบ่
ยาไปไหนค่อยเดี๋ยว
ยังบ่แปลนแล้วติยังบ่แปลนแล้วติ
มันมาสี่คน
ไปไปสีแดงใส่รถ
ยังบ่แปลนแล้วติ
โอ้
รถก็ระวังควายควายก็ระวังรถ
โอเค ไปส่งควายก่อน
ควายก็ระวังรถรถก็ระวังควาย บ้านห้ามบ่เป็นอย่างดอก แต่บ้านอื่นเนี่ยขี่ปืดปาดปืดปาดปืดปาด
เช้า บ้านนี้
โอ้ยพาวก็เห็นควายกระโจดสโลนี่แหละเนาะจักสิพาไปหยัง บ่หามันตามเขาฮักเอ็ดได้
ขี่รถ ห้อยเห็นขี่รถจอดรามคายบ่
เออ บ่หามันซนรถเพิ่นเอ็ดได้เขามันแหงยาวเนาะ ขายบ่ติ
อืม
พูดน่ะน้าห้อยถามเลย
ห้อยขี่
น้าห้อยเห็นควายบ่ได้เด้
น้อยอยู่
อันนี้ตัวเงินตัวทองแล้วนี่เดินต้องย่อง
ยังมีแต่ควายน้อย
ธนาคารเดินได้
เดี๋ยวตัวเมียพัน
ธนาคารเดินได้
สี่หน้า สี่หน้าสี่หู
ธนาคารออกดอก สี่ขาออกดอก โอ้ของนี้เอาไปแล้วบ่โอ้ยัง เพิ่นจะเอาไปใส่เนาะของนี้เนาะ เอาไปพ้นอยู่บ่
ไป
เอาไปหมองที่เพิ่นอัน
อันไปนั่นของเฮีย
เพิ่นเซาอยู่บ่
เลี้ยงน้ำแห่เจ้า
เลี้ยงหน้าน้องแห่บ่
ไปเทียบกันและใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า เออเพื่อตัวนี้น้อยนึง
เออ
มัน
เราเราไปเลี้ยงอยู่หลังเฮือน
มันสั่นมันเตี้ยกลัวเราไปอยู่เพื่อนนั่นแหละ บอกว่าเราสั่นแล้วก็เตี้ย มันไป มันไปอยู่ด้วยกันเราเบื่อด้วยกันเรา
อันนี้จะสูงกว่าแล้วก็ยาวกว่าบ่
มันสั่นมันหนาอยู่ทางสั่นเตี้ย
มันอ้วนกว่าอยู่ แต่มันแห่งอันความยาว
อันนี้คุมฝูงเลย
ตัวนี้สูงกว่ายาวกว่า
ลองเบิ่งเรื่องมันติดหัว
เอาไปใส่มื้อนี้
จะนั่งแค่
เจ๊ ไปนั่นน้องแห่คลองนี่สิ
มันมูมันแม่หูจังบนย่างอยู่ได้
ให้มันออกกำลังกายเนาะ มันอยู่แต่ในคลองหลายมันห้องหาหมู่มันเหงา มันห้องตลอดมันเห็นหมู่มันเสียว้าหาหมู่เลย
อะไรกินหัวอาหารแล้ว
มันเหงาเด้
หญ้าอัน
มันอยู่ผู้เดียว มาน้ำหมู่เนาะอันหืนสลืน ห่าว เมื่อเราบอกนั้นหรือไปน้ำกัน เนาะ สิถามมาซื้อเลขตัวใด ฮะป้าซื้อเลขตัวใด
ต้องบด
ยังมาเข้าห้องสอบ
คำนวณ
ยังบ่คำนวณ ไปส่งควายก่อนดิ ส่งควายเรียบร้อยแล้วจะมาคำนวณบ่โอ้ยังบ่เข้าห้องสอบ
สับสนนี่
ตอนเช้านี่โอ้ยคนลื่นเริงขนาดล้าเริงขนาด
ตัวนี้อะไรเสียสมาธิ
ตอนเที่ยงมาแล้ววะ วุ่นวายอ่ะ ตอนบ่ายมาแอกแรกเลยบ่นี่ ผู้ใดถือก็ดีผู้ใดบ่ถือแอกแรกเลย <laughs> เมื่อย
เราวุ่นวายสายตื่นเต้น
เออ
เย็นซึมเศร้า
เช้าวุ่นวายสายตื่นเต้น เย็นซึมเศร้า ถ้าแม่นผู้ใดถือกะตื่นเต้นกว่าเก่าแม่นบ่ <laughs> ยังบ่เข้าห้องสอบติ ยังบ่ทันได้อัน ทันได้จับสมุดปากกาติ
นักคำนวณ
นักคำนวณ <laughs> ไปอันส่งไปส่งควายก่อนติ <laughs> ไปเลยคุณทองคุณทอง ไอ้ขุนทอง
ไปไปไป
ไอ้ขุนทองขุนทอง
เร็วเร็ว
เอา พ่อย่างไม่แห้งอ้วน
เออเรื่องงานแล้ว
ค่ะ ข้าวคือได้หลายแฮะ ข้าวเต็มรถจัง
ไปไปไป
เอาไปทางพี่บ่ เอาไปทางไหน
ล่อน้ำแบบนี้มันค้าต่อ
โอ้มันค้าข่าวเพิ่นโอ้สมพอ เขาเขาเจ้าตากเนาะเขาเจ้าตากข่าวหลาย ควายก็แห้งพาไปควายก็แห้งย่างซาเนาะ โอ้ยตกจะลุก โอ้ยตก โอ้ยตกจะลุกจะลิก เอาหลีกทาง ข้าวเขาเจ้าตากข้าวติเออ อย่าไปเหยียบข้าวเขาเจ้า อย่าปสิว่า บ่ได้กินข้าวบอกปสิว่าอะไรติ ไปเหยียบข้าวติ
ถ่ายเขาถ่ายเขาพ้อง
ฮะ
ที่ถ่ายเขาพ้อง
หลีกทาง ควายก็หลีกข้าวหายได้ควายก็ดิโอ้ หลีกทางดูดิ ทางควายมาเขาเจ้าตากข้าว ข้าวเต็มหนึ่ง เต็มหนึ่งข้าวเต็มสนามเลย เต็มสนามเลยอ้าลงลงลง ลงไปเลย
จุดเยอะตอนเช้าไปกิน
ขึ้นเร็วอยู่บ่ พาไปกินหญ้าติ ไปลัดเอาทางพ้นบ่
ก็เลาะไปนี่แหละ อย่างเลาะ
ว่าลัดเอา เราไปแล้วจะไปลัดเอาดิ หลีกทาง หลีกทาง เพราะว่าตากข้าวอยู่ ผมเมื่อละมาแถวนี้อันนี้ตากข้าว ข้าวกำลังเกี่ยวกำลังหลาย กำลังตาก แถวนี้ที่ตากข้าวเลย สนามหญ้า เอาข้าวยังคือหอมแท้ ข้าวพันธุ์ใดคือหอมแท้หอมหอม หอมมาก โอ้มีแนวห่อหญ้าพร้อมห่อหญ้าออกดิ ห่อหญ้าเอาเอาอ่อนๆเอา ขี้แกบ เขารีบออก ห่อหญ้า พวก ลอยละล่อง หลีกเข่าลอยละล่อง ไปไป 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 โอ้แต่สิเย็น ลงน้ำนี่แต่สิเย็น
ที่นี่ตากข้าวหนองทอย
ตากข้าวริมหนองทอยนะเยอะแยะ ที่ตากข้าวริมหนองทอย ใกล้ที่พ่อเอาแล้วบ่ โอ้พ่อเอาละ มาแดง โอ้ ข้าวยังคือมองนะคือหอม ข้าวมองนะหอมหอม ผ่านมานะ ฮะ ข้าวไหม้เห็นเนาะ ข้าวไหม้ปลามันก็หอมเลยติ เฮ้อ ป่าไม่ไผ่มาตัดให้เก็บเนี่ย ต้องต้องสะบ่ ต้องเอาเข่ามาตากนี่เลยแล้วเก็บขยะติ
เออ
โอ้ เข้าไปยังคือลายทงแท้ก็มาหาก็เห็นตาก
เฮ็ดหลายเลยเนาะ
โอ้ปีนี้เข่าลายติ เจ้าก่อนนั้นก็เห็นตากว่าตั้งว่าสิบสิบกว่าไร่บัดนี้มันตากอีก โอ้ นาร้อยกว่าไร่เหรอติ โอ้
โอ้ยเท่าละหน่อยดอกโอเคเลย ตากก็เท่าละหน่อย
มากวดบ่อนตากเข่าอ่ะติติ
บ่มีหมองตากเด้
โอ้เข่าตากพร้อมกันนะพนหลายขนาด
ข่าวคำก้นเกี่ยวข่าวพร้อมกัน
เกี่ยวเข่าพร้อมกันเลยเออ เกี่ยวเข่าพร้อมกัน ตากพร้อมกันเนาะ คุณอะ หลายขนาดเลย รอบนั้นนะว่ามีบ่อนตากเนาะรอบนี้โดดไม่มีบ่อนตาก มันมันหลาย ตากโรงเรียนบ่ สนามวัดก็เต็มแล้วเด้สนามวัด สนามวัดก็เต็มแล้ว โอ้ไปตากป่าติตากป่าบ่ เอาควายน้อยควายน้อยควายน้อย ควายน้อยควายน้อยคือเร็วแท้บ่ทันแม่ได้ บ่ทันแม่เด้อ บ่ทันแม่ได้เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ขึ้นมาขึ้นมาบ่ทันแม่บ่ทันแม่แม่ย่างเร็วเร็วเร็ว แม่ย่างเร็วเร็วเร็วคนนั้นรู้ค่ะ เออ ไปไป ไอตัวเล็กไอตัวเล็ก ตาเข่าพี่หัวพี่หัวปุ๊บ ฟันยังตัวเอง ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ฝันทั่วทีบทั่วแดนบ่ ฝันได้เงินได้ทองใครอยู่ได้เนาะ ฝันกันนี่ ฝันได้เงินได้ทองแปลเป็นตัว แล้วก็ซื้อได้เงินแปลเป็นตัว ถูกรางวัลที่หนึ่งใครจะถูกรางวัลที่หนึ่งมื้อนี้ มาลุ้นกันนะคะ ใครจะถูกรางวัลวันนี้นะคะ วันที่สิบหกพฤศจิกา สิบหกพฤศจิการางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก สองเจ็ดสอง เอาเอาไปยังขึ้นแล้วเนี่ยนะเอามาไล่มาไล่ ควายน้อยมาไล่บ่ มาไผมาไล่นี่ฮะไปไปไป โอ้ แถวควายน้อยบ่ได้นะหมานี่ โอ้ ควายน้อย เอาขึ้นมา ขึ้นมาโอ้ยขุนทอง ขุนทองใหญ่มากขุนทอง เป็นเป็นควายขี้เหงาสิ โมมีหมูหรือบ่ได้ขุนทองต้องมีหมูสิขุนทอง เอาแล่นแล่นหาหมูหาหมู หาพวก พอดีมาสมทบกันเลย วัวกับควาย ควายอัน ควายตัวผู้นะ มันฟังเสียงเจ้าของมันขนาด มันได้ยินเสียงเจ้าของมัน มันแลนเลย บ่มีเสียงเจ้าของมันเลยบ่อยากแลน กี่ตัวคะเนี่ย มีลูกหรือยัง เอาควายเขามีสามตัวแล้ว
ซื้อใส่
ดิ แสดงว่าอยู่บ้านถาวรหมดนี่ อยู่ถาวรหรือยังในบ้านนี่
ยังไม่คิด อยากไปก็สิไป
โอ้ยังไม่คิดเอาไม่ยังมากพี่เนี่ยควายเนี่ย สิไปใส่อันนั้น ไปไปไปกลับกลับ โอ้ เอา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 
หางัวกินน้ำผม
เออ
เฮ้
ไปไปย่างย่าง ย่างย่าง เฮ้ยไปสวนหมดแล้ว
อืม
เออไป
คือสิไปทางไหน
มานี่แหละ
เดี๋ยว
ข้าบ่ละบ่
อ่า จะไปเก็บมอน
ข้าว่าจะไปหาตัวอยู่
ไปเก็บมอน
ไปหาอยู่พุ่นนะอยู่สวนหมองที่ตัวเอางัวสิไปไป พอดีมาเห็นแล้วมื้อนี้ เจอกันแล้ว ไล่ขึ้นมา
เลขตัวใดตัวใดงวันนี้
เออเฮ้ย ข้าเจ้าบอกอันสองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสอง
อืมกับเก้าเจ็ดสอง
กับเก้าสอง
กับเก้าศูนย์
สองเจ็ดสอง
ตัวดีฟันได้ได
ซื้ออายุอีนั่นตายตรงน้ำมันหยัง
อายุเท่าไหร่
สิบสองปี
สิบสองปีบ้านเลขที่ก็สิบสองเลย
บ้านเลขที่ก็สิบสอง
เออ เอาไว้คือตรงกับอายุแท้ บ้านเลขที่สิบสองอายุมันก็สิบสองเอา
ตัวที่ย่างไปฮอดสวนพุ่นบ่
เออ
เอาไปเอารถก่อนไล่ไปนั่งแน่
เออเออ อายุสิบสองบ้านเลขที่ก็สิบสอง เอายางยางงัวยางยาง ยางยางเลยงัว บ่ขึ้นมาบ่งัว ขึ้นมาขึ้นมาเอาขึ้นมา ไปเดินไปเลย ยางยาง ยางเลยงัวยางเลย โอ้มื้อนี้แดดฮ้อนขนาดมื้อนี้ เอาเลย แดดแต่เช้าแท้ ฮ้อนปานนี้ ฮ้อนปานนี้ เอาอย่างที่ยันแรงกลับมาบ่นี่ ขึ้นเมื่อขึ้นเมื่อขึ้นไปขึ้นไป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 โอ้โอ้อย่าชนกันเด้อ ไปย่างย่างย่าง ย่างย่างย่าง อืมโอ้ ไม่ได้มันมันมีโครงการติ ถ้าถ้าไปก็ไปถ้าอยู่ก็อยู่ติอืม ไปย่าง เดี๋ยวจะไปชมสวนเจ้าของ เลาะหนองทอยมื้อนี้ มื้อนี้ ออกกำลังกายเลาะหนองทอย ใครจะออกกำลังกายมาออกกำลังกายหนองทอยเนี่ยโอ้ยเหงื่อออก ยามหนาวมันแล่นอ้อมเนี่ย ในการ ออกกำลังกายให้พลัง กายให้พลังใจ ให้สุขภาพดี พลังกายพลังใจ พลังสติปัญญา ไปย่างย่างย่างผู้เดียวควายไปพุ่นละผู้ ไปย่างย่างโอ้ยเหยียบเสือเจ้าของสิ ย่างเหยียบเสือเจ้าของแล้วย่างแบบนี้บ่ไปย่างไป ไปไปย่าง เจ้าของยังไปเอารถอยู่ ไปย่าง ย่างย่างเอาสิไปใส่บ้านนี้ เดี๋ยวควายจะเข้าอัน เข้าสวนละ จะเข้าสวนแล้ว โอ้ยจนเมื่อย จนเหงื่อออก ไปย่างย่างย่าง โอ้ย เหงื่อซัดเลย โอ้มีสาลงแล้ว มีสาลง ลงสระได้การได้การ ลงสระ ฟ้าน้ำเพียงท้องผม แซ่ลงไปป่ะนี่โอ้โหเดี๋ยวนอนละโห มันฮ้อนเนี่ยเนาะฮ้อนแห้งแท้อาบน้ำแต่เช้าเลยมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้มันฮ้อนหลายฮ้อนเกิน ฮ้อนเกินไป ร้อนตับแตก ร้อนตับแตกเลยมื้อนี้ ฮ้อนตับแตก
เดี๋ยวจังสิมาหาเบาเด้อ
ฮ้อนเกินไปโอเค
จังสิมาหาเบา
เออ <laughs>
ได้เลย ไปถ่ายงัวน้ำเที่ยว
เออไปถ่ายงัวอยู่ ไหลลงมาหนองหลุดๆเอาไหลลงมาไหลลงมา ไหลลงมา ไหลลงไหลลงไหลลงน้อง เพราะว่ามันฮ้อนเกินไป เอาเขาโหมแล้วโห เขาโหมมันแล้วโห ไปใส่ละ ที่กำจัดหญ้าอย่างดีเนาะเอามาใส่แปลนเลย บ่เห็นอาทิตย์เดียวหนึ่งแปลนเออเติด แปลนเออเติดบ่เห็นอาทิตย์เดียวหนึ่ง ซื้อเพิ่มติ สามแม่ สามบ่อ มีสามแม่มีสามบ่อ อยู่หนองทอยลอยไกลๆพูโอ้ อันนั้นแห่งอาบน้ำเลยอ่ะนะ คุณอ่ะเจ้าของ เฮ้ยเฮ้ยอยู่โอ้มันไม่ของเจ้านั่นบ่เจ้าไกลไกลอันหนองทอยอ่ะ มันมาทางพี่ ลอยไปลอยมา เงินไกลน้ำดิหนทางอาบ ลอยไปก็ลอยมาแล้ว ขึ้นโคกล่ะขึ้น ขึ้นอัน คลองขึ้นโคกแล้วไปละ คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ สำบายดี บองซูขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า